สวัสดีพี่น้องครับเช้านี้เราก็ได้แนวกินโอ้
ได้มีดดาบกินกับข้าวต่อเช้านี้เนาะ
บ่ได้ได้ได้แจ่วบองกับลวกขนึ่งข่าบ่เห็นติเนี่ย เอ้าอิหยังบัดนี้บ่ได้แล้วอยู่บ่ไอ้แม็กแต่ว่าเฮ็ดอิหยังอยู่ พี่น้อง บรรยากาศหลังเต้ยลาเสร็จนะครับ หน้าเราก็จะเป็นหยือๆแหน่จักหน่อย สภาพเต้ยลาแต่ละคน อิหยังนั่น
ของฝากน้องเอาน้ำหอมมาให้
เอาเขาเจ้า เขาเจ้าก็เฮ็ดกับไอ้เฟิร์นว่าซั่น
เออ
ฮะ ผู้ใดก่อนน่ะนะ
กินไหน เอาอีหยังคือหลายอันแท้อุ้ย เอากินไหน บ่ได้
แม่นแม่นกระเป๋าหยังน่ะ
เอาเร็วๆล่ะเดียวสีดำกับสีแดง
กระเป๋าหยังเฟิร์น
จะได้กินได้ดำหรือแดงแบมือมาแบมือมาเอากินสีเหลืองว่าเอาสีแววเออเออสีเหลืองไม่ได้เดียว
เฮ้ยจะไป ข้อยกำลังอยากสงสัยอยู่ว่า
อหย่าง
ระหว่างทุเรียนกับอีเฟิร์นใดเหม็นกว่ากันนะ
เอาก็
ยองคือกอด
วัชระก็เป็นคนแบบนี้
ยองคือกอดคักแท้
อ๋อโอ้เออเออเอาแววกัดกินเลยแววคำละพันแวว
ยอง ยองจากพิสูจน์แล้วอีเฟิร์นกับทุเรียนใดเหม็นกว่ากัน
เออเออเออแววคำละพันแววแววกินเลยคำละพันพอแวว
เอาคือเฮ็ดเสียงคือผู้หญิงแท้
เออเออ
เฮ็ดเสียงบ่เกรงใจหนวดเลยอ๋อเฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นแขวปลอมหลุดเฟิร์นแขวปลอม
โอ้ยผู้หญิงตัวเล็กๆ โอ้ย
ไปฟ้องแม่อีกฟู้ยอย่าว่าให้เถอะเว้ยอย่าว่าให้เถอะเฟิร์นปาด
ใจเย็นๆก็ได้ปะก็ยังมาใจเย็นๆก่อน ใจฮ้อนได้ยังนะนี่ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆครับก่อนนี่บอกว่าใจเย็นๆ
ที่เสียงดังปานนั้นจะมาห้องอิหยังนี่ก็ได้
ก็ยังว่าใจเย็นๆก่อนอย่าใจฮ้อนไหมล่ะห้วย
แล้วโดนในเขาเฟรม
บอกว่าใจเย็นๆ
อ๋อพ่อพ่อ <laughs> พ่อแนวมันสั่นพี่น้อง มื้อแลงไปพ้อกันอยู่ไสบอกพี่บอกน้องด้วยครับ
เมื่อแรงครับผมพ่อกันครับผมอยู่บ้านอ้นรอยเอ็ดครับผม
โอ้ยเว้าดีๆเพิ่นสิไปทั่วทีมันบ่แม่น
แล้วตีอยู่ใส่หูแต่ว่าอยู่ศรีสะเกษครับ
โอ้บ้านอำบ้านเสียวว่าซั่นดอก
มันเสียวเตะอย่าว่าเถอะมันเสียวดีเด
เออ ตำบลเสียวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดร้อยเอ่อจังหวัดกาฬอิหยังเกาะ
ว่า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 มันไปบ้านเสียว
ตำบลเสียวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง
มันคือเสียเสียวนะหมูแรง
สอดแจ้งอีกมื้อแลงเราซื้อบ้านซื้อบ้าน
ครับผม เราจะไปเรียนบ้านเสียว
เอาลำลาพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเช้านี้ไปอิหยังมันเปิดบ่ได้
ครับ บ๊ายบายครับ โอ้เอาไปน้ำโจได้มั้ยเนี่ยขอตีรถไปนะมือนึง
ติดก็ติดลำดอกนำหยังได้อยู่
ว่าต่างรถมาใส่ขี้ตมครับเนาะ
ฝนก็จักว่าตกอิหยังคันบ่ล้างก็บ่ตกฝนก็ได้พี่น้อง